ครับ ขออนุญาตเจ้าของคลิปเพื่อเป็นธรรมทานนะครับ ทุกๆคนเห็นปลาหมอสองตัวนี้ไหมครับ มันพยายามกระเสือกกระสนดิ้นรน จากแหล่งน้ำเก่า นะฮะเพื่อที่จะไปหาแหล่งน้ำใหม่ ที่ดีกว่า ปลาสองตัวนี้มันมีความหวัง หวังอะไร หวังถึงชีวิตที่ดีกว่าเก่า หวังถึง สถานที่ที่อยู่ ที่ดีกว่าเก่า และเส้นทางที่มัน กระเสือกกระสนดิ้นไปเห็นไหมฮะ ก็เป็น บนบก นะฮะ ไม่ได้อยู่ในน้ำนั่นก็แสดงว่า มันก็ไม่ได้หายใจในน้ำ ก็ขาดอากาศหายใจ นะฮะชั่วคราว แล้วมันก็เหนื่อยด้วย แต่พอยังมีความหวัง มันก็เลย ต่อสู้ต่อไปนะ ผมดูปลาสองตัวนี้แล้วเลยทำให้คิดถึงเรื่องของ พระมหาชนกนะ อดีตชาติของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นพระมหาชนก ซึ่งออกเดินทางไปในเรือสำเภาและเรือสำเภาเกิดแตกกลางทะเล พระมหาชนกก็ว่ายน้ำนะฮะ ว่ายน้ำเพื่อที่จะไปให้ถึงฝั่ง ทั้งทั้งที่พระองค์ ก็ไม่รู้ว่าฝั่งอยู่ทางไหน แต่ว่าพระองค์ก็จะพยายามว่ายต่อไป เพื่อให้ถึงฝั่ง หวังที่จะมีชีวิตต่อไป นะฮะ เลยมีคำพูดคำพูดหนึ่งของพระมหาชนกที่พระองค์พูดไว้นะฮะท่านพูดว่า บุรุษผู้เป็นบัณฑิต พึงหวังร่ำไป ไม่พึงเบื่อหน่าย เราเห็นตนเองได้เป็นพระราชา ตามความปรารถนา บุรุษผู้เป็นบัณฑิตพึงหวังร่ำไปไม่พึงเบื่อหน่าย เราเห็นตนเองถูกอุ้ม จากน้ำ ขึ้นบกแล้ว คนมีปัญญาแม้ถูกทุกข์กระทบแล้ว ก็ไม่พึงทำลายความหวัง เพื่อการมาถึงแห่งความสุข สิ่งที่ไม่ได้ คิดกลับเป็นไปได้สิ่งที่คิดแล้ว ก็กลับพินาศไป ทรัพย์สมบัติทั้งหลายของหญิงหรือชาย หาได้สำเร็จด้วยความคิดไม่ นั่นหมายความว่าถ้าคิดอย่างเดียวแล้วไม่ลงมือทำ ก็ไม่มีความที่ก็ไม่มีทางที่จะสำเร็จ ลงไปได้นะครับ พองี้เมื่อเห็นปลาสองตัวนี้ก็ทำให้รู้สึก เราต้องต่อสู้นะ ต่อสู้ ในการประกอบอาชีพที่สุจริตของเราเนี่ย เพื่อความหวัง นะ มันจะได้ดีกว่าเก่าชีวิตดีกว่าเก่านะ ต่อสู้ต่อไปนะครับทุกๆคน สุจริตชนทุกคนสาธุครับสาธุสาธุ